สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมบรรยากาศหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จครับ ตอนนี้เราก็จะลุยงานกันต่อครับ ยางรถไถก็เอามาแล้วครับนุ่นโดนไป5 แผลครับยางรถไถ
ปะแต่ยางนอก
ปะแต่ยางนอก ไปทอดธงไป ธงกับเหลาน้อยครับ สตาร์ทเครื่องอินดี้ก่อน สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ก่อนพี่น้องจอดตากแดด โอ้เสียงเข้าเกียร์ป่ะเนี่ย เก่งก็อยู่นี่ครับ ทำปลั๊กไฟอยู่พี่เก่ง ช่างประจำทีมงานโทรหนึ่ง เอา จานชู บรรเลงเพลงตักแล้วครับ ถอยต้อมถอย รอบบ่ายครับผม วันนี้จะได้คนละกี่เที่ยวยังไม่รู้นะครับ ก็ถ้า ทำทางเต็มก็เทออกมาครับ เททางออกมา วันนี้ก็จมกัน ลากกันขึ้นเป็นว่าเล่นแล้วครับ รถไถก็ยางรั่วก็ไปทำเอาไปปะยางมาแล้วไปทำมาแล้ว จะออกมาทีละคันแล้วค่อยเข้าไปครับ อินดี้ก็จอดอยู่นี่ อันนี้ก็ไปก่อนครับสองคันนู่น ต่อธงกับเจ้าอามไปแล้วเดี๋ยวไปใส่ล้อรถไถด้วยนะครับกับเราน้อย ต้อม ออกมาต้อมออกมา เอ้าเรานึกว่าอยู่บนรถทอทง อยู่นี่เองลืมอะไรล่ะ อย่าลืมตัวเด้อ <laughs> ลืมตั๋วลืมตั๋วเหลาลืมตั๋ว ง่วงครับง่วง เจ้าเหลา ซูเปอร์เกตก็จอดอยู่นู่นครับตากแดดอยู่นู่นแหละ ตอนนี้ขอบสระก็เหลือระยะ ไม่ไกลแล้วครับ ร้อนครับไม่ไหว ขึ้นหน้ารถก่อนพี่น้อง เก่งก็น่าจะเดินทางกลับพรุ่งนี้ครับ วันนี้ก็ อยู่กับน้องๆอีกวันหนึ่งก่อนแกบอก พรุ่งนี้ต้องกลับช่วงบ่ายๆ ก็วันอาทิตย์ก็จะไปฉีดวัคซีนแกบอก จานชูยกแขนรอแล้ว โอ้ฝุ่นมาทางนี้ครับ ลมเปลี่ยนทางแล้ว อันนี้ปลานิลอยู่ในนี้มี โอ้นั่นไงนั่นไงตัวปลาครับนะอู้นู่นขึ้น ปุ๊บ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 มันไผ่มันไผ่ไผ่สายอีสานเอิญว่ามันไผ่ครับภาษาไทยเอิญว่า มันอะไรนะ ภาษาอีสานมันไผ่มันบ่อนนะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาดินไปเทแล้ว เราจะไป เทดินกัน ไปที่เทเลย รถขนดอกดาวเรืองครับวันนี้วิ่งกันทั้งวันเลย วันนี้เขาเก็บดอกดาวเรืองกัน ไปหน้างานกันเลยครับ โอ้บรรยากาศเป็นไงวิวสวยไหม ภาพ ท้องฟ้ากับภูเขา มาถึงที่เทแล้วครับ ตอนนี้ก็ต่อคิวกันรอเทดินนะครับ พากันเอาล้อรถไถไปใส่แล้ว เดี๋ยวรอไปก่อนรอไปก่อน อันนี้ดึงเบรกมือไว้ เบรกมือก็พออยู่ พอดึงได้อยู่ เดี๋ยวมะนาว นี่ก็จะเทแบบ เทถอยมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หลังจากที่เต็มแล้ว เถ้าแก่โทรมาบอกว่า ต้องเทเสมอกับถนนเนี่ยครับ เททีนี้ก็จะถอยเท ถอยก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ รถอยู่ข้างในก็ตอนนี้ก็2 คันแล้วรถดำ เอาทอทงก็รอ เข้าไปเทครับ ต้อมหมอความ ตอนนี้ก็เคลียร์หน้าดินก่อน เพื่อให้ รถได้ถอยเข้าไปเท นะครับ กลุ่มบางเหียนโดยเจ้าอามน้อยนะครับ หลังจากที่เอารถไถไปปะยางมา รถไถยางรั่วครับ5 แผลเลย